พี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่น้อยสิเฮ็ดตำมั่วเส้นน้อยเนาะค่ะ ตำมั่วเส้นเล็กนะคะ กะบ่มีหยังนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็สิใส่เป็นพริกแห้ง มื้อนี้แม่ใหญ่น้อยใส่เป็นพริกแห้งเนาะค่ะ กับกระเทียมลงไปเลยนะคะ ตำมั่วเส้นน้อยเนาะค่ะ หรือว่าตำมั่วเส้นเล็กนะคะ ค่ะ ตำพริกแหลกกับกระเทียมแล้ว แม่ใหญ่น้อยก็จะใส่บะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ใส่บะเขือเทศ <coughs> ตำบะเขือเทศก่อนเนาะค่ะ <coughs> ใส่บะเขือคืนนะคะ บะเขือเทศ บะเขือคืน หอมแดงนะคะ <coughs> เหมือนเดิม <coughs> พี่น้องเอ้ย <coughs> ใส่แตงกวานะคะ ลงไปนะคะ มื้อนี้ตำมั่วเส้นน้อย แม่ใหญ่น้อยเลือกใส่แตงกวา เพราะว่าเฮาใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันจะดูดน้ำเนาะค่ะ ดังนั้นเฮาสิใส่เป็นบักแตงกวา เพราะบักแตงกวาสิมีน้ำนะคะ เวลาใส่เส้นลงไปแล้วมันก็สิพอดีดูดน้ำ ก็สิพอดีแซ่บนะคะ แม่ใหญ่เลือกใส่เป็นบักแตงกวาแทนนะคะ แทนบักหุ่งนะคะ <coughs> เฮาก็จะมาบีบบักนาวกันเลยเนาะค่ะ <coughs> โอ้ย ตลอดเวลาเลย <coughs> คันอยู่ใกล้อันบักพริกแน่ คันตำบักพริกแห้งยามใดขึ้นดังโลดพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยเอาไปตากแดดเนาะค่ะ มันกรอบ มันกรอบ บัดเวลาเฮามาตำมันไงขึ้นติล่ะบัดนี้ ไงบักพริกขึ้น แล้วก็จามไอเจ้าของ รสชาติก็สุดแท้แต่พี่น้องมักนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็ยืนยันความมักของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ จะเน้นนำบักนาว เพราะว่ามักกินส้มเนาะค่ะ ช่วงนี้บักนาวแพงนะคะ แม่น้อยไปซื้อมาหน่วยละ 5 โครน 20 บาทนะคะ หน่วยนี้ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ ลงไป ใส่เป็น 2 ช้อน ช้อนครึ่งนะของแม่น้อย พี่น้องมักหน่อยมักหลาย มักหวานบ่หวานก็สุดแท้แต่นะคะ แต่ขาดบ่ได้คือผงนัวหรือยายชูนะคะ ใส่ยายชูลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะ มื้อนี้บ่ใส่ตอนนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แต่อย่าฟ้าวลวงน้ำปลาปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าซิมเบิ่งก่อนนะคะ เวลาเฮาใส่เส้นแล้ว เฮาซิมเบิ่งก่อนนะคะ พอยั่วทุกอย่างเข้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เส้นน้อยนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็ลวกมาแล้ว กำลังฮ้อนๆนะคะ ลวกมาใหม่ๆเลยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเฮานี่แหละค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานะคะ แม่ไหย่น้อยเอิ้นเส้นนะ เอาสิแล้วกัน เพื่อความบ่สับสนเนาะค่ะ ตำมั่วเส้นน้อยนะคะ ตำมั่วก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเขียนไว้ในไอ้หัวข้อเรื่องว่าตำมั่วก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะค่ะ เพื่อสิบ่สับสนกันเนาะค่ะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะซิมนะคะ เป๊ะเวอร์แล้วค่ะ เสร็จสรรพ เป๊ะเวอร์ก็บ่คักปานใด เติมน้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าย้านเส้นมันดูดน้ำเข้าไปแล้วมันสิจืดนะคะ ต้องระวังตรงนี้เนาะค่ะ นี่เราก็สิเทใส่จานให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งพร้อมมื้อนี้ ทั้งกินทั้งฝอยละมื้อนี้ นี่ตำมั่วเส้นเล็กของแม่ไหย่น้อย เดี๋ยวสิขออนุญาตโรยกากหมูลงไปก่อนนะคะ กากหมูก็เช่นเดิมค่ะ บ่ใส่พร้อมนะคะ ถ้าใส่พร้อมมันสิเละนะคะ นี่จ้ะ ตำมั่วเส้นเล็กนะคะ สูตรของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ